เทคนิคการรักษาหลุมสิวด้วยการใช้ TCA CROSS เทคนิคมีข้อต้องระวังอะไรบ้าง และมีแนวทางการดูแลได้อย่างไร สวัสดีครับหมอรุจครับ การใช้ TCA CROSS นะครับของหมอเนี่ยจะใช้เป็น Syringe Technique นะครับเนื่องจากว่าจะสามารถใช้กรด TCA เนี่ยลงไปในก้นหลุมได้ค่อนข้างดีเลย ตัว TCA เนี่ยจะไปทำให้เกิดการ เหมือนกับทำให้ fibrosis ทำให้เกิดการอักเสบนะครับคล้ายๆเลเซอร์นะครับผมทำให้เกิดการอักเสบกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่ ปัญหาที่พบอย่างแรกเลยนะครับคือรอยเข้มได้โดยเฉพาะในคนเอเชียเนี่ยถ้าใช้เกิน 70% เนี่ยนะครับหรือว่าในคนที่ผิวเข้มเนี่ยนะครับมีโอกาสเกิดรอยเข้มได้ การดูแลคือ กันแดดต้องใช้นะครับ2ตัวยาลดเม็ดสีนะครับแล้วก็ พอการรักษาด้วยการใช้ตัว Picosecond Laser ครั้งถัดไปเนี่ยก็จะเป็นการลบรอยได้ด้วยอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเรื่องรอยเข้มเนี่ยนะครับหมอว่าหมอต้องจะเล่าให้ฟังว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ แต่ไม่ต้องกังวลมากเกินไป เพราะว่าการรักษาด้วยการใช้ตัวเลเซอร์เนี่ยก็จะเป็นการลบรอยดำได้อยู่แล้วนะครับโดยตัวพวกกลุ่มของ Discovery Picosecond Laser อันที่ 2 ที่มีโอกาสเกิดได้นะครับจากหลุม ice pick เนี่ยบางครั้งเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยมันต้องออกเป็นพังผืดของ ice pick ใช่ไหมครับซึ่งลึกแล้วมีพังผืดค่อนข้างเยอะเนี่ยการใช้ TCA เนี่ยอาจจะทำให้ดูจากหลุมไอกว้างขึ้นแต่ว่าตื้นขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการรักษาคือการใช้ TCA เนี่ยจะไปกระตุ้นให้พังผืดที่มันเป็นของ ice pick เนี่ย ลดลงหายไปแล้วจะกลายเป็นลักษณะที่เป็น rolling scar คือเป็นลักษณะของพังผืดที่ดึงรั้งนะครับ มากๆเนี่ยของ ice pick ซึ่งรักษายากกว่าจะกลายเป็นลักษณะของ boxcar นะครับซึ่งการรักษาด้วยการใช้เลเซอร์เนี่ยก็จะง่ายกว่านะครับจะตอบสนองได้มากกว่า ในการรักษาหลุมสิวเนี่ยเราจะไม่ได้รักษาครั้งเดียวอยู่แล้วใช่ไหมครับมันเป็น dynamic นะครับจะต้องมีการปรับการรักษาแต่ละครั้ง ให้เหมาะสมกับสภาพผิว ดังนั้นเนี่ย บางท่านเนี่ยที่รู้สึกว่า ใช้ TCA แล้วเนี่ยหลุมสิวดูกว้างขึ้น แต่ถ้ามันตื้นขึ้นแล้วก็เรียบขึ้นเนี่ยจะอยู่ใน process ของการรักษานะครับครั้งถัดมาหมอก็จะใช้เป็นตัว Discovery Picosecond Laser หรือว่า Infini Micro Needle RF ในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนก็จะแคบขึ้นแล้วก็ตื้นขึ้นได้โดยสรุปคือการรักษาหลุมสิวด้วยการใช้ TCA CROSS นะครับว่าจะเป็น ใช้ไม้จิ้มฟันหรือว่า Syringe Technique เนี่ย มีประสิทธิภาพในการรักษาหลุมสิวโดยเฉพาะ ice pick แต่ว่ามีโอกาสที่จะเกิดหนึ่งคือรอยเข้มหลัง การรักษาซึ่งคุณมักจะเกิดกับ PIH นะครับอันที่2คือหลุมจะดูกว้างขึ้นได้เล็กน้อยนะครับ ซึ่งเป็นการเกิดจากกระบวนการในการรักษาเนื่องจากการรักษาหลุมสิวนะครับมันจะเป็น dynamic นะครับคือเราต้องปรับการรักษาเราไม่ได้รักษาครั้งเดียวอยู่แล้วใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยการปรับการรักษาเช่นถ้ามีรอยเข้มการรักษาถัดมาหมอก็จะใช้เลเซอร์ลบรอยอยู่แล้วนะครับผมอันที่2ถ้าเกิดมัน พอมันจาก ice pick กลายเป็น rolling scar ซึ่งมันรักษาง่ายกว่า หมอก็จะสามารถใช้พลังงานเลเซอร์ในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ส่วนมากหมอจะเล่าให้คนไข้ทุกคนฟังอยู่แล้ว ว่าการรักษาด้วย TCA เนี่ยมันมีโอกาสเกิดอย่างนี้อย่างนี้นะครับ แต่เราสามารถดูแลได้นะครับมันอยู่ในกระบวนการรักษา อันนี้ก็เลยนำมาแชร์กัน หากใครมีข้อสงสัยปรึกษา Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับ